ทหารนาซีหนีทัพ เขาถูกแขวนคอและมีผู้หญิงใช้ชีวิตไว้และให้ที่ซ่อน เหล่าทหารนาซีคนอื่นดันตามเข้ามาเจอและจับผู้หญิงไป เขาต้องเอาของที่พวกมันอยากได้ไปแลกกับตัวเธอ ผม AKP ขอเสนอ Blood and Gold ทองเปื้อนเลือด ทหารนาซีหนีทัพ เขากำลังวิ่ง วิ่ง แล้วก็วิ่ง เขาเป็นทหารนาซีหนีทัพกำลังโดนทหารนาซีคนอื่นตามล่ากลับไปลงโทษ เขาถูกไล่ยิงตามหลังวิ่งมาล้มคุกคุกคาน เขาวิ่งเข้าไปในป่า พวกนั้นลงรถวิ่งตามเขา เขาวิ่งหลบไปหลังหิน เขาคือไฮริส ทหารนาซีหนีทัพ เขาชักปืนออกมายิงสวนกลับโดนหูของจ่าแหวงหนึ่งข้าง เขารีบวิ่งหนีลืมมองทางข้างหน้าตกหน้าผากลิ้งล้ม พวกนั้นตามเขามาทางกำลังจะยิงเขา พันโทออกคำสั่งให้จับเป็น พวกนั้นเลยทุบเขาสลบและจับมัดไว้ พันโทฟอนสตานเฟล หัวหน้ากลุ่มทหารนาซี พันโทอ่านสมุดโน้ตของไฮริส เขาเป็นทหารที่เก่งได้รับเหรียญตราพิฆาตรถถัง และเหรียญตราต่อสู้ระยะประชิด พันโทถามเหตุผลที่เขาทรยศ เขาไม่ต้องการสงคราม เขาถูกจับใส่เครื่องแบบเขาเลยจำใจต้องไปสู้ให้ สู้อยู่ 6 ปี เป็น 6 ปีที่ไร้เหตุผล และเขาไม่อยากเป็นฆาตกรอีกต่อไป แล้วเขาก็ถูกเอาตัวขึ้นรถ ผูกเชือกติดต้นไม้และผูกที่คอของเขา แล้วพวกมันก็ขับรถออกไป ปล่อยให้เขาชักดิ้นหมดลมหายใจขาดตาย เขานึกเห็นหน้าลูกเมีย และก็มีหญิงสาวตัดเชือกช่วยชีวิตเขาไว้ แล้วพันโทฟอนก็พาทหารเหล่านาซีมาเมืองเซนเนแบก ชาวบ้านเห็นเหล่าทหารนาซีพากันแตกตื่นตกใจวิ่งหนีเข้าบ้าน ส่วนทางด้านหญิงสาว เธอเอาตัวไฮริสขึ้นรถเข็นลากจนถึงบ้าน ไฮริสตื่นขึ้นมาขณะหญิงสาวกำลังทำแผลให้ เธอมีชื่อว่าเอลซ่าและน้องชายของเธอพาวเลอร์ เขาเป็นเด็กพิเศษ พาวเลอร์นวดให้ไฮริส เขาเห็นไฮริสหน่วยก้านดีเลยเปรียบเขาแข็งแรงเหมือนวัว นายกเทศมนตรีโรแบร์ตชลิกเข้ามากราบต้อนรับพันโท พันโทให้เทศมนตรีนำทางไปยังบ้านของโยฮันเนสโลวันสไตน์ เป็นบ้านถูกไฟไหม้เหลือแต่ซาก หลังจากครอบครัวของโยฮันเนสถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน พวกเขาเป็นชาวยิว เมืองซอนเนแบกไม่ต้อนรับชาวยิว พันโทรู้ที่อยู่ของบ้านก็ไล่เทศมนตรีไป แล้วพันโทและจ่าก็วางแผนที่จะรื้อบ้านหลังนี้เพื่อหาสมบัติของโยฮันเนสชอนยาที่แอบดูพวกทหารนาซี เธอรู้พวกมันจะมาเอาอะไร พวกมันจะมาเอาทอง เธอเดินตามโรเบิร์ตและเรียกเขามาคุย เธอชวนเขาหนีไปแต่โรเบิร์ตปฏิเสธ เขาหนีไปไม่ได้ เขามีลูกเมียอยู่ที่นี่ แล้วเธอก็พูดว่าตลกดีนะ มีลูกได้ทั้งที่ไม่มีใคร ไฮริสอยากรู้ว่าเอลซ่าช่วยเขาทำไม เธอเก็บพวกเหล่าทหารนาซี พวกนั้นฆ่าพ่อของเธอเพราะดูหมิ่นเบื้องสูง และขับไล่พวกเธอออกจากไร่ เธอไม่อยากให้ใครมาจับจ้องมองดูน้องชายเลยมาหลบอยู่ที่นี่ พันโทเหล่าทหารนาซีมาดื่มกินที่ร้านของเทศมนตรี จ่าดิบเลอร์ไม่ค่อยพอใจกับอาหาร เทศมนตรีบอกว่าเราขาดแคลนอาหารเหมือนกัน เขาหันไปลูกชายของเทศมนตรีมีย่า แล้วพูดว่าอ้างว่าขาดแคลนอาหาร แต่ลูกชายยังหุ่นดี หน่วยก้านดีอย่างนี้ไม่ไปอยู่แนวหน้าคอยปกปักรักษาปิตุภูมิ แม่เห็นท่าไม่ดีเลยบอกมีย่าเข้าคอไปปอกมันฝรั่ง สอนยาและสองหนุ่มเดินเข้าร้านมา พูดว่าไฮฮิตเลอร์ พันโทฟังไม่ค่อยลื่นหู เลยตั้งร้านของเทศมนตรีเป็นศูนย์บัญชาการและห้ามพลเรือนเข้า เช้าวันถัดมาจ่าดิบเลอร์ได้เกณฑ์ชาวบ้านที่ถือพลั่วไหว เมื่อขนอิฐขนไม้ออกเพื่อหาทอง พันโทนั่งรถมาถึงเขาเข้าไปรายงานว่า ทหารอเมริกันกำลังมาทางใต้และทางตะวันตก และเขาคิดว่าพันโทไม่สามารถพาพวกเขาตีฝ่าข้าศึกหนีออกไปได้ พันโทเลยพูดว่าเรามีสองทางเลือก ชนะหรือตายไม่มีทางเลือกอื่น แล้วพันโทก็สั่งให้จ่าไปหาเสบียง จ่าได้สั่งทหารคนอื่นต่อ พันโทไม่พอใจเท่าไหร่เลยออกคำสั่งเขาอีกครั้ง เขาเลยต้องยอมไปเอง ไฮริสกำลังใส่รองเท้าออกจากบ้านกลับไปหาลูก เอลซ่าไม่อยากเข้าไปอยากให้เขาอยู่ช่วยที่นี่ ไฮริสเลยเอารูปครอบครัวให้เธอดู เมียกับลูกชายเขาตายระหว่างระเบิดลงที่ฮาเกน แต่ลูกสาวเขารอดมาได้ เพื่อนบ้านส่งจดหมายมาบอกว่ารับไปเลี้ยงไว้ เอลซ่าเลยยอมให้เขาไปและหาชุดให้เขาเปลี่ยน พอเลอร์เปิดประตูมาบอกว่าทหารกำลังมา เป็นพวกเดียวกันกับที่รัดคอไฮริส ทหารลงจากรถมาก็เดินไปเอาไก่ทันที เอลซ่าถือปืนเดินออกมาถามว่าทำอะไรกัน จ่าดีบเลอร์เดินมาตอบว่าเอาเสบียงไปให้กองทัพ มีปัญหาอะไรไหม เธอกลัวมีปัญหาเลยบอกว่าอย่าไปหมด เราก็ต้องเอาตัวรอด เธอเดินกลับเข้าบ้านมาปลอบพาวเลอร์ เขาร้องไห้ที่พวกทหารฆ่าไก่ที่เขาเลี้ยงมา แต่พวกทหารก็เดินตามเธอเข้าบ้านมาและถามว่าอยู่กี่คน เธอตอบว่าอยู่สองคนกับน้องชาย ส่วนไฮริสเขาหลบอยู่ด้านบน มันเดินมาดึงสร้อยรูปคู่หมั้นของเธอ แล้วเธอก็บอกเอาคืนมา มันบอกว่าก็มาเอาสิ แล้วเธอก็หยิบมีดจะไปแทงมัน แต่โดนจับข้อมือหักลงและโดนตบเข้าที่หน้า พาวเลอร์จะเข้าไปช่วยพี่แต่โดนผลักออก มันจับเธอมาใส่คอแล้วเอาเธอไปกดไว้ที่โต๊ะ ทหารอีกคนเอาพาวเลอร์ไปทิ้งไว้ข้างนอก พวกมันช่วยกันจับเธอไว้พยายามข่มขืนเธอ ไฮริสทนดูไม่ไหว พวกมันกำลังถอดกางเกง ไฮริสถือพลั่ววิ่งมาแทงมันติดกับเสา เอลซ่าหลุดออก เขาถีบโต๊ะอัดไข่ แล้วต่อยต่อยอัดมันติดกับเสา จ่ากำลังจะยิงเขา เอลซ่าน้ำร้อนสาดไข่ ไฮริสแย่งปืนมาฟาดเขาที่หน้าแล้วเล็งยิงทหารข้างนอก มีทหารวิ่งมาเพิ่ม เอลซ่าปาหม้อใส่มันมันยิงกราดไปทั่ว ไฮริสถีบแล้วเหวี่ยงติดกำแพง มีคนลุกขึ้นมาเขาจะมาต่อยต่อย จ่าถือปืนยิงใส่เขา เขาเอาทหารมาบังแล้ววิ่งใส่จ่าพุ่งออกหน้าต่าง จ่าใส่กางเกงรีบวิ่งไปขึ้นรถ ไฮริสหยิบปืนยิงตามออกไป มีทหารหลบอยู่กำลังจะยิงเขา เอลซ่ายิงช่วยเขาไว้ได้ แล้วจ่าก็หนีรอดไปได้หลังจากรอดมาได้ พวกเขาเก็บรวบรวมอาวุธของทหาร เก็บของเตรียมตัวหนี เอาอาวุธติดตัว ที่เหลือทิ้งลงโถส้วม แล้วก็ออกเดินทาง พอลเลอร์อยากเอาวัวตัวรักไปด้วย แต่เอลซ่าไม่ให้เอาไป พวกเขาเดินทางจนมืดค่ำจะพักบริเวณก้อนหินใหญ่ พอลเลอร์งอแงอยากกลับไปรีดนมวัว เอลซ่าไม่ให้ไปและด่าว่าลืมไอ้วัวโง่นั้นซะ เขาเลยงอนเธอ จ่าดิบเลอร์กลับมาทำแผล และพรุ่งนี้เช้าเขาจะกลับไปยังฟาร์มและตามล่าพวกไฮริส พอตกดึก พอลเลอร์ยังงอนเอลซ่า เธอชวนเขากินข้าวเขาหันหน้าหนี เธอเลยบอกให้เขาพักผ่อน แล้วเอลซ่าก็เดินเอาผ้าห่มไปให้ไฮริส แล้วทั้งคู่ก็นั่งคุยกัน รุ่งเช้าทั้งคู่ตื่นมา เอลซ่าลงไปหาพาวเลอร์ เธอลงมาพาวเลอร์ก็ไม่อยู่แล้ว ทั้งคู่รู้ว่าเขาไปไหน พาวเลอร์กลับไปที่ฟาร์มรีดนมให้วัว เขาหันไปเห็นทหารกำลังขับรถมาเขารีบพาวัวหนี หนีแต่หนีไม่พ้นโดนทหารจับกดน้ำทำมาให้ลิสพาวเลอร์ไม่ยอมบอกพวกมันเลยยิงไปที่วัวของเขา แล้วสั่งให้คนเอาพาวเลอร์และวัวขึ้นรถแล้วเอาน้ำมันราดศพทหารและจุดไฟเผาไปพร้อมกับบ้านเอลซ่ากับลิสตามมาไม่ทันพวกมันจับพาวเลอร์และขับรถออกไปพันโทใช้ชาวบ้านคนอีกคนมาออกจนหมดแต่ไม่เจอทอง เขาเลยสั่งให้ทหารไปตามตัวเทศมนตรีมาจ่าดิเลอร์กลับมารายงานพันโทไม่พบกับไฮริสเจอแต่น้องชายเอลซ่าเทศมนตรีมาถึงพันโทถามเรื่องทองทันที เขาตอบว่าไม่รู้มันคือทองอะไร พันโทเลยสั่งให้เทศมนตรีบอกชาวบ้านออกมากลางหมู่บ้านเวลาเที่ยงตรง ทหารจับเพาโลแขนไปแล้วก็ถ่ายรูป ชาวบ้านเดินมาพร้อมหน้าพร้อมตายืนดู บาทหลวงเดินมาพยายามช่วยเพาเลอร์แต่ถูกจ่าเดบเลอร์ต่อยท้อง เอลซ่ากับไอริสตามมาถึงเมือง มีทหารกำลังเดินมา ทั้งคู่ได้เอียมกาดช่วยไว้เพาเลอร์ถูกทหารพาตัวขึ้นไปบนหอระฆัง ทหารกำลังประกาศให้ชาวบ้านฟังว่าเขาเป็นไอคอม เพาเลอร์โมโหวิ่งไปผลักตกลงไปตาย ทหารอีกคนยืนงงเพาเลอร์หยิบปืนขึ้นมายิงตายอีกคน แล้วเขาก็ถือปืนยิงกราดลงไปด้านล่าง ชาวบ้านแตกตื่นวิ่งหนี ไฮริสกับเอลซ่ากำลังตามขึ้นไปช่วยเขา พันโทยืนนิ่งไม่ขยับสักก้าว โคเลอร์วิ่งเอา sniper ให้กับพันโท พันโทเล็งไปที่หัวของเพาเลอร์ เพาเลอร์ได้ยินเสียงของเอลซ่าเขาหันหลังไป แล้วเขาก็ถูกยิงที่หัว ตกลงไปหาทั้งคู่ ไฮริสรีบแบกเพาเลอร์ลงไปข้างล่างเพื่อหนี เอลซ่าเห็นพันโทเธอวิ่งไปยิง ยิงจนกระสุนหมด แต่ก็ไม่โดน ซาดิฟเริ่มมองเห็นไฮริสเขายิงใส่แล้วพาลูกน้องวิ่งตามไฮริสไป ไฮริสวางเพาเลอร์ลงแล้ววิ่งขึ้นไปด้านบน ทหารตามมาเขาปาระเบิดดักทาง เขาวิ่งขึ้นไปหลบมีทหารวิ่งมาเขายิงใส่จนกระสุนหมด แล้วมีทหารสองคนกำลังเดินมาหาเขา เขาปาระเบิดเปิดทางแล้ววิ่งสไลด์บนหลังคาเกือบตก แต่เขาก่อไว้ได้ แล้วมีทหารยิงใส่เขาจากด้านล่าง เขาปล่อยมือตกลงหลังคาแล้วสไลด์ตกลงกระท่อม ทหารเดินมาเขาเปิดประตูปาขวานใส่หน้าแล้วรีบวิ่งเข้าไปในบ้าน เจอกับทหารเขาจับปืนนั่นติดผนัง มันชักมีดเขาแทงเขาแล้วจับปลายมีดหันใส่ แล้วก็แทงเขาใส่ด้ามมีด มีทหารวิ่งมายิงเขา เขารีบวิ่งไปดัก มันวิ่งมาเขาจับยกหัวชนไม้ จับเหวี่ยงล้ม แล้วตามไปแทง จ่าที่ด้วยตามมาเจอและยิงเขา เขาวิ่งหนีมาหลบหลังโต๊ะ จ่ายิงจนกระสุนหมด เขาหยิบเก้าอี้ฟาดใส่จ่าแล้ววิ่งเข้าไปต่อย จ่าฟาดเขาด้วยปืนล้มลง จ่าตามไปฟาด ฟาดเขาแขนบังไว้ เขาถีบขาลุกขึ้นกระโดดใส่ล้มลง จ่าเอาสายรัดคอเขา เขาพลิกตัวหลุดออกมาจับปืนฟาดใส่หน้าจ่า แล้วทั้งคู่ก็ลุกขึ้นประชันหน้ากัน จ่าใส่สนับมือไฮริสทิ้งปืน ทั้งคู่วิ่งใส่กันผลัดกันคนละหมัดสองหมัด ไฮริสถูกจับเหวี่ยงติดกำแพง จ่าตามไปกระหน่ำต่อย เขาบล็อกและหลบ จ่าจับเขาเหวี่ยงใส่เก้าอี้ เขาถูกจับขึ้นมาแล้วจ่ากำลังเข้าออกห้อง เขาเบี่ยงตัวโยนจ่าลงมา แต่เขาก็ถูกดึงตกพื้นมาด้วย จ่าคลานหนีไฮริสรีบคลานตามไปหยิบมีดที่กางเกงของจ่า ขึ้นคร่อมจะแทงจ่า มีดถูกกดลงไปถึงคอ เครื่องบินบินมาและยิงพวกเขา ไฮริสรีบกระโดดหลบ เครื่องบินบินไปเขาลุกขึ้นจะตามจ่าไป แต่ขาเขาถูกเหล็กแทง จ่าวิ่งไปเรียกลูกน้อง ทหารกลับมาไฮริสก็ไม่อยู่แล้วเตรียมการเดินกลับเข้าบ้านมาเจอกับไฮริส เธอช่วยเอาเหล็กออกก็ทำแผลกับเขา มีคนมาเคาะประตู เธอเดินไปเปิดประตูเป็นบาทหลวง เธอพาเขาเข้ามาแนะนำบาทหลวงให้รู้จักกับไฮริส บาทหลวงเล่าสถานการณ์ให้ฟัง เขาไปฝังพอลโลแล้ว เอลซ่าตอนนี้ถูกพันโทจับตัวไปอยู่ที่โรงแรม ไฮริสถามกับบาทหลวงว่า คุณรู้ไหมว่าพวกนาซีมาทำไม บาทหลวงจิบเล่าและตอบว่า พวกมันมาเอาทอง เทศมนตรีมาพบไลโคเบอร์กับเวียดผู้รู้ที่ซ่อนทองคำ พวกเขาแตกคอกัน เทศมนตรีกลัวลูกเมียจะถูกพวกนาซีฆ่า เขาเลยเอาที่ซ่อนทองคำไปบอกพวกนาซี เขาเดินขึ้นบันไดไปถูกชอนย่าใช้พลั่วฟาดตกบันได เธอเดินมาเอาพลั่วให้ไลโคเบอร์ฆ่าเทศมนตรี หลังจากฆ่าเทศมนตรีเสร็จ พวกเขาจะพากันไปเอาทอง พันโทพาเอลซ่ามาทานข้าวที่โรงแรม พันโทเห็นเอลซ่าหยิบมีด เขาเลยเรียกโฮเฟอร์มาเก็บของมีคมและจานออกจากห้อง เลยเล่าเรื่องหญิงสาวที่เขาเคยรัก เธอมีชื่อว่ารีเบคก้า เอลซ่าทำให้เขานึกถึงเธอ รีเบคก้าเป็นชาวยิว เขากับเธอเลยอยู่ด้วยกันไม่ได้ เขาเลยฆ่าเธอทิ้ง แล้วพันโทก็ถอดหน้ากาก หยิบแหวนออกจากตาซ้าย แล้วเอาแหวนไปสวมนิ้วนางของเอลซ่า แล้วเรียกเธอว่ารีเบคก้า ซอนย่าและพรรคพวกกำลังไปที่สุสานเพื่อขุดหาทองที่ซ่อนไว้ได้ออกจากเมือง บาทหลวงเล่าให้อลิสฟังว่าเมืองนี้มันเกิดอะไรขึ้น ย้อนกลับไปเมื่อปี 1938 โยฮันเนสโลวันสไตน์แต่งงานกับลูกสาวเศรษฐีและรับช่วงต่อกิจการ และไม่นานเทศมนตรีและชาวบ้านมาขับไล่เขาและครอบครัวออกจากเมือง โยฮันเนสรู้ว่าจะเป็นแบบนี้ เขาได้ขายกิจการแลกกับทองคำ เขากำลังขนของขึ้นรถ พ่อแม่เขาปฏิเสธไม่ไปด้วย ชาวบ้านเลยทำร้ายพ่อแม่เขา เขาวิ่งไปช่วย ชอนย่าเห็นกับทองคำแล้วผ้าคลุมไว้ พวกมันเข้าไปทุบตีโยฮันเนสและเผาบ้านเขาซอนย่าและโคเบอร์และเวียดกำลังขุดหาทองคำที่หลุมศพ เวียดขุดลงไปแต่ไม่พบกับทองคำ ซอนย่าได้ถือปืนขึ้นไปชี้หาทั้งคู่และถามว่าใครเป็นคนเอาทองไป พวกเขาถกเถียงกันทะเลาะกันไปมา เวียดล้มลงพบกับพระคัมภีร์ที่ขีดเส้นใต้ตัวหนังสือว่า อย่าลักขโมย อย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทั้งสามรู้ว่าใครเป็นคนเอาไป บาทหลวงที่ไม่อยากให้ฆาตกรได้ทองไป บาทหลวงได้ซ่อนทองเอาไว้ และบอกที่ซ่อนกับไฮริสและพาเขาไปดู ไฮริสจะเอาทองไปให้พวกนาซีแลกกับเอลซ่า เอลซ่าที่กำลังนอนกับพันโท เธอพยายามหาทางหนีจะหยิบปืนแต่พันโทดันขยับตัว เธอเลยเปลี่ยนแผน เธอหมุนแหวนที่นิ้วของเขาดูเห็นเม็ดยา เธอจะเอาออกมายาดันตกพื้น เธอเลยลงมาเก็บทำให้พันโทตื่นขึ้น เธออ้างว่ามาเก็บแหวนเลยเอายาใส่ปากไว้ แล้วเธอก็แกล้งไปจูบกับพันโทและยัดยาใส่ปากเขา แล้วต่อยหน้า พันโทเซล้มลงน้ำลายฟูมปากตาย ซอนย่าและโคเบอร์และเวียดเดินไปเจอบาทหลวงพอดี ซอนย่าเธอพวกฟาดไปที่หัวของบาทหลวง จ่าดิบเลือดและเหล่าทหารนาซีกำลังดื่มกินและสูบบุหรี่อยู่ ยังไม่รู้หัวหน้าตาย ไฮริสขว้างทองผ่านหน้าต่างมาพวกมันตกใจหมอบลงนึกว่าระเบิด จ่าดิบเลือดหันไปเห็นทอง แล้วไฮริสก็ยื่นข้อเสนอทองแลกกับเอลซ่า จ่าดิบเลือดรีบขึ้นไปตามเอลซ่าที่ห้องพันโท เขาเคาะประตูเรียกพันโทยังไงก็ไม่ตอบ เขาเลยพังประตูเข้าไปเจอกับพันโทนอนตายแล้วเอลซ่าก็หนีไปแล้ว จ่าดิบเบอร์ลงมาหาลูกน้องบอกว่าพันโทตายแล้วแล้วเอลซ่าก็หนีไป พวกมันเอาเมียเทศมนตรีออกไปแทนแล้วผ้าคลุมหัวเธอไว้ ไฮริสไม่รู้ว่าเป็นคนอื่น พวกมันเอาเธอมานวดแล้วปาระเบิดใส่เขา เขาก็เดินติดผนังล้มลง แล้วก็ยิงพวกมันได้หนึ่ง แล้วเขาก็สลบไป เอลซ่าหนีรอดมาเธอมาบ้านเยี่ยมกันแล้วถามหาไฮริส เธอบอกว่าเขาเอาทองไปแลกกับตัวเธอ เอียมการหาปืนให้เอลซ่าแล้วทั้งคู่ก็ออกไปช่วยไฮริสทั้งคู่ตามไปถึงส่องกล้องดู พวกทหารนาซีกำลังรักษาแผลและถ่ายเลือดให้กับเขา บาทหลวงถูกซอนย่าบังคับให้บอกที่ซ่อนทอง เขาเลยพาซอนย่าและโคเบอร์เวียสมาเจอกับทอง และไฮริสกำลังพาพวกเหล่าทหารนาซีไปที่นั่น และโคเบอร์และเวียสได้ไปเปิดดูทอง เจอระเบิดที่ไฮริสวางกับดักใส่พวกทหารนาซี แล้วระเบิดขึ้นทำให้สองคนนั้นตายซอนย่าโดนเศษขากระเด็นใส่หน้าสลบซากเอียมกาดแอบตามทหารนาซีมาที่โบสถ์เพื่อช่วยไฮริสเหล่าทหารเดินเข้ามาเจอกับบาทหลวง กับเศษระเบิดและทองกระจัดกระจายเต็มพื้นจ่าดิบเลอร์คิดว่าบาทหลวงเป็นคนวางกับดัก มันยิงฆ่าเขาทันที เอลซ่ากับเอียงกาดที่รออยู่ข้างนอกพวกเธอได้ยินเสียงปืน พวกเธอรีบวิ่งเข้าโบสถ์แล้วเอลซ่าก็ไปเจอกับบาซูก้าจ่าดิบเลอร์เดินไปหยิบทองแล้วใช้ลูกน้องไปเอากล่อง แล้วก็จับตัวไฮริสขึ้นมากำลังจะยิงเขา เอลซ่าหยิบบาซูก้าขึ้นมาแล้วเธอก็ยิงใส่ปลายแหลมของโบสถ์ถล่มทับทหารนาซีและปิดทางออกเหล่าทหารเดินไปดู เอลซ่ากับเอียมกาดแอบเข้าหลังโบสถ์เอลซ่าไปดูไฮริสเอียมกาดไปดูบาทหลวง เธอเห็นบาทหลวงตายเธอโมโหเป็นอย่างมาก เธอเลยยิงพวกมัน เอลซ่ายิงโดนไหล่ของจ่าดิบเลอร์ เอียมกาดเดินไปถูกจ่าดิบเลอร์ดันติดผนังกดปืนใส่คอ เธอชักมีดออกแทงมันล้มลง เธอกำลังจะยิงมันซ้ำ เธอถูกยิงเข้าที่หัว เอลซ่าถูกยิงเข้าที่ไหล่ เอลซ่าคลานไปจะไปยิงมัน ไฮริสดึงขาเธอไว้ เธอถีบเขาออก แล้วไปหลบที่หลังเสา เธอโผล่ออกถูกมันยิงดัก มันหลบอยู่หลังระฆัง เธอคิดแผนออกยิงไม้หล่นใส่ มันกระโดดออกแล้วเธอกระโดดยิงใส่หัวมันเต็มๆ ดิบเลอร์ยังไม่ตายมันลุกขึ้นมาถือปืนเดินไปหาเอลซ่า มันตบเธอล้ม ไฮริสพยายามคลานไปช่วย ดิบเลอร์ลงไปบีบคอเธอ ไฮริสคลานมาหยิบทอง เอลซ่าหน้าแดงกำลังจะสิ้นลม เขาคลานมาเอาทองฟาดที่หัวของมัน ขึ้นคอม เอาทองให้มันกิน แล้วเอลซ่าก็ลุกขึ้นไปยุงตัวไฮริสเดินไปเอาไม้เท้าออกจากโบสถ์ไปไม่สนทอง หลังจากเอลซ่ากับไฮริสเดินออกไปแล้ว มีทหารเหลือรอเดินออกมา แล้วซอนย่าก็ได้สติ ทหารเดินไปดูทองถูกซอนย่ายิงที่หัว ไฮริสกับเอลซ่าได้ยินเสียงปืนแต่ก็ไม่สนใจแล้วเดินทางต่อ แล้วซอนย่าก็ขับรถนั่งฟังข่าววิทยุ ฮิตเลอร์ตายแล้วอย่างสบายใจกับทองคำที่อยู่บนรถ ถูกรถถังของทหารอเมริกันยิงใส่รถกระเด็นระเบิดพลิกคว่ำ ทหารลงไปดูเจอกับทอง ส่วนซอนย่าเธอไม่รอด ส่วนไฮริสและเอลซ่าเดินทางมาถึงเมืองฮาเกนอย่างปลอดภัย เจอเพื่อนบ้านวอริกและลูกสาวของเขา ไฮริสรีบวิ่งไปกอดลูกสาวทันที